สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่กันในช่องของน้องภูมิไดโนเสาร์กันอีกครั้งแล้วนะครับผมเย้ วันนี้นะครับน้องภูมิไดโนเสาร์จะมาทำการรีวิวการ์ด Skibidi นะครับ อี พี ที่สองนะครับ ครั้งก่อนที่ผมบอกว่ามันเป็นสมุดนะครับ มันสามารถฉีกออกและสามารถขูดเข้าการ์ดได้
ไม่ไม่ต้องเก็บสคริปต์
เดี๋ยวผมจะขูดให้ดูนะครับ อย่างการ์ดอันนี้ นี่ ทุกคนมันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวตอนนี้ ผมขอหาอุปกรณ์มาขูดก่อนนะครับ เปิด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 ให้จิมพอ แล้วก็ผมมีการ์ด แบตตี้ไฟด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่รีวิวการ์ดแบตตี้ไฟวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว Skibidi อี พี สอง เนี่ยทุกคนมันขูดไปแล้วมันจะเป็นหน้าแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็คือ อันนี้ผมขูดไปแล้วนะครับ อ่ะ ให้ดู ให้ดู นะ นี่นะครับทุกคนมันพอขูดไปแล้วมัน จะเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ โอ้โห อืม เล็บดำละ ต้องตัดเล็บแล้ว ขูดไปมันจะเป็นแบบสีของตัว Skibidi นะครับ นี่ อันนี้ผมก็ขูดนะครับทุกคน อ่ะ ผมก็ขูด การ์ดอันนี้ผมก็ทำการขูดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมจะขูดเพิ่มให้ดู นี่นะครับ แล้วนอกจากนั้นยังไม่มีอีก แค่นี้นะครับ ยังไม่ได้มีแค่นี้นะครับทุกคน อืม มันซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย ชึบชึบเดี๋ยวผมหาการ์ด อีกอันหนึ่งก่อนนะครับ ที่มันแบบไม่ใช่การ์ดที่เอาไว้ขูดอะ ผมมีนะครับ ซื้อบ้านยายลอยนะครับ
อืม บ้านข้างๆเขาเอาป้ายป้ายขายออกแล้ว
ที่โรงเรียนผมนะครับ
ไม่ขายละ
ไม่ออก
อืมเมื่อทำไมผมมองว่าออก หรือว่าขี่เร็ว
อืม
เอายังยังไม่ได้เอาออกฮะ
ล้านห้า
อ้าวนะบอกขึ้นอีกอะขึ้นแล้ว
แล้วเขาโทรไหม
อืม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 
เขาบอกว่าจะเอาสองล้านสอง
อืม
ลูกจะเอาล้านห้าวันนั้น
โอ้ทำไมมันหาไม่ได้เดี๋ยว
ล้านห้ายังไม่มีคนอยากจะตัดสินใจจะไปเอาสองล้านสอง
อืมอืมอืมอื
ขึ้นไปอีก
เอาออกมาก่อนครับ
ครึ่งหนึ่ง
อืม
อันนี้เอาออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วครับมันเป็นการ์ดพลัง Skibidi นะครับ
ล้านห้าถ้ามีตังค์น่าซื้อครับ
อันนี้เป็น Mech Cameraman ผมได้มาเป็น super rare
น่าซื้อมากๆเลย สองล้านสองถือว่าแค่
ถ้าไม่ก่อนเราจะเอาแล้วเขาก็ไม่ให้
นะครับอ่าอันนี้น่าจะเป็น
ตอนนี้เราเติม
เลือดอันนี้น่าจะเป็น damage นะครับอ่ะ
ต่อเติมบ้าน
ถ้าผมทำผิดหรืออ่านผิดอะไรก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับอันนี้
คือตอนนั้นมันยังไม่ฮอตแล้วยังไม่มีเหตุการณ์อะไรใดๆไงมันก็เลย
เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สิบร้อย
ตามนั้นนะครับ
แสน ห้าแสนสามหมื่นสามพัน นะครับส่วน เลือดก็น่าจะประมาณ ไม่รู้ว่าเลือดหรือเปล่าหรือว่า damage นะครับ ประมาณ สี่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน
ตอนนี้เราทำบ้าน ได้ใหม่แล้ว
ผ่านไปแล้วอืม
ถ้าเป็นเลือดเขาจะเรียกว่า เอ็กซ์ พี นะครับ อ่า เอ็กซ์ พี สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็แค่มา บอกว่ามันสามารถขูดเป็นการ์ดได้นะครับสำหรับการ์ดพวกนี้ นะครับ
เนี่ยมาสูงขึ้นแห่งจะหลายเนาะ
ก็แค่มาบอก
สวัสดียายครับคร
ทุกคนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ขูดได้
ับ วันไหนยายเลี้ยวเห็นอ่ะ
แล้วเป็นตัวเป็นตนหาซื้อได้ที่ร้าน ร้านอ่า
ร้านไหนครับ
ร้านป้าลอยนะครับ
อยู่ตรงส่วนไหนครับ
อยู่ตรงข้างหลังของโรงเรียนของผมเลยนะครับ
คือโรงเรียน
อันนี้ก็โรงเรียนผมเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งอินมีอุปถัมภ์นะครับ
ครับ
ซื้อ หามาเล่นสนุกสนุกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน
ขายในราคาต้องบอกราคาด้วยสิครับเผื่อจะไม่โดนหลอก ขายในราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าห้าบาทครับ
ห้าบาทได้กี่ใบครับ
ได้ได้เป็น
ได้กี่แผ่น
ประมาณหกแผ่นนี่นะครับ
อืม
แต่แต่ถ้าจะซื้อแบบการ์ดพลังก็ประมาณสิบบาทนะครับ
สิบบาทแล้วได้อะไรมั่งครับ
ได้ได้การ์ดมาแปดแผ่นเลยครับ
อือหือ
แล้วหลังจากนั้น คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ แล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในช่องน้องภูมิไดโนเสาร์ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย กิบดีกิบดีกิบดี